คือการบริหารเงินเนี่ยนะมันก็คงเลี่ยงไม่ได้ที่จะมีหนี้คือยากมากๆใครสักคนที่จะไม่มีหนี้คือใครเขาบอกการไม่มีหนี้เป็นลาภอันประเสริฐเห็นด้วย แต่ไม่ใช่ทุกคนจะสามารถซื้อบ้านซื้อรถได้โดยที่แบบไม่ต้องผ่อนธนาคารถูกไหมครับ สวัสดีครับพบกับผมโธมัส พิชเยนทร์ หงษ์ภักดีอีกครั้งนะครับ ว่ากันว่าเรื่องของการบริหารการเงินนะครับเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับทุกๆคนนะครับ แล้วส่วนตัวผมเองเนี่ยผมคิดว่าเรื่องความรู้ในการบริหารการเงินเนี่ยควรจะสอนตั้งแต่ประถมด้วยซ้ำแต่ทุกวันนี้เนี่ย เรื่องการเงินที่ผมเข้าใจว่ามหาวิทยาลัยก็ไม่ได้มีการสอนเรื่องนี้แบบเป็นหลักสูตรพื้นฐานนะครับเอาง่ายๆวันก่อนผมไปบรรยายที่ ขอนแก่นมาเนี่ยก็บรรยายขึ้นบรรยายผมได้รับเชิญไปจากสถาบันคุ้มครองเงินฝากนะครับซึ่งเป็นหน่วยงานของกระทรวงการคลังแล้วก็มีธนาคารประเทศไทยด้วยแบงก์ชาติก็มาด้วยนะครับ แล้วก็มีกลต.นะครับแล้วก็มี SME นะครับที่ขอนแก่น แล้วก็คุยกันเรื่องการเงินนะผมก็บอกว่าผมคิดว่าเรื่องการเงินนะควรจะต้องสอนตั้งแต่เด็กๆเลย อย่างน้อยเนี่ยเอา2เรื่องอย่างแรกเขาเรียก compound interest นะคือดอกเบี้ยทบต้น คือความอัศจรรย์ของดอกเบี้ยทบต้นเป็นอะไรที่น่ากลัวน่าหวั่นวิตกมาก จริงๆมันอยู่ที่ว่าคุณอยู่ฝั่งไหนนะถ้าคุณอยู่ฝั่งคนกู้นะฮะ compound interest หรือดอกเบี้ยทบต้นจะเป็นสิ่งที่น่าตกใจมากๆโดยเฉพาะถ้าคุณกู้อะไรที่มันไม่อยู่ในระบบเขาเรียกกู้หมวกกันน็อกกู้เสาไฟฟ้าเนี่ยดอกเบี้ยแบบ เดือนละ 10% ผมไม่รู้มีหรือเปล่าปกติก็แบบเดือนละ 20% อะไรเงี้ยไอ้ดอกเบี้ยพวกนี้มันจะวิ่งทบต้นจน คือตอนกู้เงินต้นมา 10,000 อ่ะผ่านไปไม่เท่าไหร่เงี้ยไอ้เงินต้น 10,000 เจอดอกเบี้ย 100,000 อย่างเงี้ยก็มี นี่คือความอัศจรรย์ของ compound interest ซึ่งถ้าคุณไม่เข้าใจคุณก็จะมองเป้าหมายระยะสั้นโดยที่คุณเอาความลำบากระยะยาว มาเป็น สิ่งที่คุณหลงลืมไปครับความลำบากระยะยาวคุณต้องอยู่กับมันอีกยาวนานเท่าไหร่ครับมันไม่คุ้มเลยกับความสะดวกระยะสั้นที่คุณได้ไปถูกไหมฮะนี่คืออันที่1อันที่2เขาเรียก times value of money คือเงินเนี่ยมันมีมูลค่าของมันตามระยะเวลาที่เกิดขึ้นไม่มีต้นทุนของเงินมันไม่ได้ฟรีนะครับเพราะฉะนั้นยิ่งเวลานานเท่าไหร่คือเงินที่ได้วันนี้ มีมูลค่า ไม่เท่ากับเงินที่คุณได้ในวันหน้าสมมติเงินก้อนเดียว 10,000 นะฮะ คุณเงิน 10,000 นี้ถ้าคิดคำนวณว่าคุณจะต้องได้ 10,000 นี้ในอีก1 ปีข้างหน้าถ้าคิดย้อนกลับมาถึงณวันนี้เนี่ยมันก็ต้องมีสิ่งที่เรียกว่า discount rate คืออัตราส่วนลดใช่ไหมเพราะฉะนั้นเงินในวันนี้เนี่ย คุณก็ต้องถ้าคุณอยากจะได้เงิน 10,000 ที่จะต้องได้ในอีก1ปีคุณได้วันนี้อาจจะต้องมี discount บางอย่างอาจจะเหลือสัก 8,000 9,000 หรือเปล่านะฮะก็ให้คุณคิดคำนวณว่าฉันเอาดีหรือเปล่าเหมือนอย่างที่ลอตโต้ที่สหรัฐอเมริกาเวลาเขาถูกรางวัลเนี่ย มูลค่ารางวัลอาจจะได้เท่าไหร่นะ500 ล้านเหรียญสหรัฐเขาก็จะมี option ให้เลือกฮะว่าถ้าคุณรับวันนี้เลยนะก็คุณอยาก500 ล้านเหรียญคุณก็อาจจะได้เหลือสัก300 ล้านเหรียญ หรืออีก option หนึ่งคือได้นะผ่อนจ่าย30 ปีแต่ว่ามูลค่าก็จะกลายเป็น 700-800 ล้านเหรียญสหรัฐแบบนี้แต่ว่าไม่ได้ทั้งก้อน ในเวลาเดียวกันนะก็จะได้ทุกปีทุกปีทุกปีไปเรื่อยๆ30 ปีก็ให้เลือกได้นี่คือความอัศจรรย์ของการเงินครับมันเป็นกลไกบางอย่างที่มนุษย์เราก็ฉลาดมากพอที่จะคิดมันขึ้นมาได้แล้วเราก็กลายมาเป็นส่วนหนึ่งของระบบเศรษฐกิจเรียกว่าไม่เป็นส่วนใหญ่ที่สำคัญมากๆเลยของระบบเศรษฐกิจเพราะมันเป็นตัวที่ เป็น incentive ใช่ไหมเป็นแรงจูงใจให้คนอยากที่จะสร้าง productivity หรือผลิตผลออกมานะครับทีนี้กลับมาที่ วิธีในการบริหารเงินครับอย่างน้อยๆขั้นต่ำๆเนี่ยไม่ว่าเราจะทำอาชีพอะไรก็ตามนะครับหรือแม้กระทั่งเป็นน้องๆนักศึกษาผมว่าต้องบริหารเงินให้ฉลาดสำคัญมาก อย่างแรกเลยนะฮะจะบริหารเงินให้ฉลาดต้องวางแผนให้เป็นนะครับ การวางแผนในการเงินเนี่ยนะฮะมันเป็นเรื่องที่มากกว่าแค่พอได้รับเงินเดือนหรือรายได้มาแล้วแล้วก็ลบด้วยรายจ่ายต่างๆว่าแล้วเหลือเงินเท่าไหร่นะครับการวางแผนทางการเงินยังหมายถึงการคิดว่าอะไรคือสิ่งที่คุณต้องการ ใช้จริงๆ เป้าหมายจริงๆคืออะไรครับอยากมีบ้านอยากมีรถอยากไปเที่ยวอยากได้มือถือใหม่อยากซื้อคอมพิวเตอร์ หรืออยากจะประสบความสำเร็จอะไรครับ ต้องเริ่มวางแผนที่ชัดเจนนะครับเพราะว่าไอ้ความสำเร็จส่วนใหญ่ที่ต้องการเนี่ยมันก็มักจะ ต้องใช้ความพยายามในการเก็บหอมรอมริบเป็นระยะเวลายาวนานถึงจะไปถึงจุดหมายนั้นได้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นต้องมีการวางแผนและกำหนดงบประมาณของตัวเองเป็นหลักใหญ่ใจความเพื่อที่จะทำให้แผนของเราเนี่ยสุดท้าย ทำให้เราไม่หลงลืมนะว่าเป้าหมายของเราคืออะไรไม่ใช่เราอยากได้เอาง่ายๆเลยโทรศัพท์มือถือเครื่องใหม่นะครับ เราได้เงินไป หรือเรามีเงินเดือนหรือเราได้เงินไปเรียนเนี่ย สักก้อนหนึ่งถ้าจะเก็บเงินเนี่ย ต้องเก็บสักประมาณปีหนึ่งถึงจะซื้อโทรศัพท์มือถือเครื่องใหม่ได้อันนี้แบบเอาแบบไม่แพงนะเพราะว่าน้องๆนักศึกษาคงไม่เหมาะจะไปซื้อเครื่องละ 3-4 หมื่นอะไรอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหมฮะ ต้องเก็บปีหนึ่งแต่ว่าถ้าเราไม่วางแผนนะ เจออะไรอยากกินเราก็กินเจอเสื้อผ้าสวยๆอยากซื้อเราก็ซื้อสุดท้ายปีหนึ่งผ่านไปเก็บไม่ได้เลยครับ โทรศัพท์มือถือที่ตั้งเป้าเอาไว้ไม่ได้ นี่คือทำไมต้องวางแผนวางแผนเพื่อไม่ให้ตัวเองมาถูกดึงดูดไปด้วย อะไรนะแรงจูงใจระยะสั้น ให้เราไม่ลืมว่าแผนเป้าหมายของเราจริงต้องการคืออะไรนะครับ ข้อ2ครับ ต้องมีการออมเงินนะฮะแบ่งสัดส่วนการออมเงินให้ดี คือ สิ่งที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นที่สุดนะครับคือการที่เราต้องแบบชักหน้าไม่ถึงหลังบางคนเนี่ยต้อง กู้แบบต้องเกิดเงินสดบ้างอ่ะใช้มีบัตรเครดิตนะก็ต้องไปกดเงินสดมาเหมือนกู้ยืมเงินมานะครับในสถานการณ์ฉุกเฉินคือมันมีได้บ้างไอ้เงินสดฉุกเฉินเนี่ยมันมีเอาไว้เพื่อสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ยแหละนะครับแต่ว่าสิ่งสำคัญอย่างแรกเลยคือคุณต้อง มีการเก็บออมเงินสำรองเอาไว้ในโครงสร้างการเก็บเงินของคุณเนี่ยมันควรจะมีก้อนนึงครับที่แบบอันเนี้ยเก็บไว้เลยนะถ้ามีปัญหาอะไรไม่มีปัญหาอะไรจริงๆเนี่ยจะไม่เอาก้อนนี้ออกมาใช้นะครับ เงินสำรองเนี่ยถ้าเป็นไปได้นะฮะพยายามเก็บหอมรอมริบให้ได้สักประมาณสัก3 เดือนอย่างต่ำอ่ะคืออยู่แบบไม่มีรายได้เลยอย่างน้อยเนี่ยให้มันมี3 เดือนของรายจ่ายประจำในแต่ละเดือนนะครับ แล้วก็ถ้ามีแผนที่จะซื้อของชิ้นใหญ่ๆเนี่ยก็ ต้องอย่ารบกวนไอ้เงินเก็บก้อนนี้ ก้อนนี้เก็บเอาไว้เลยนะฮะถ้ายังเก็บก้อนนี้ไม่ได้อย่าเพิ่งไปคิดการซื้อ ของอย่างอื่นนะครับเนี่ยฮะคือการจัด priority เนาะว่าควรจะอะไรก่อนอะไรหลังนะครับ อ่ะแล้วก็ข้อต่อไปครับเมื่อกี้เก็บออมแล้วใช่ไหมฮะต้องรู้จักการลงทุน ระยะยาวจะเป็นระยะยาวหรือระยะสั้นก็ว่ากันไป คือการเก็บเงิน เพื่อมองแบบไกลๆเนี่ยนะครับสำคัญมากนะครับโดยเฉพาะการมองไปไกลๆถึงการเกษียณเนี่ย การออมณวันนี้สำคัญมากๆจริงๆกับการเกษียณนะครับการเก็บเงินระยะยาวเพื่อการเกษียณเนี่ย ก็คือ ต้องรู้วิธีการเอาเงินไปลงทุนไม่ใช่เก็บไว้ในบัญชีเงินฝากธรรมดาเฉยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นลงทุนในกองทุนรวมต่างๆจะเป็น RMF หรืออะไรก็ว่ากันไปนะครับ เพื่อให้เป็นกองทุนรวมสำหรับการเกษียณแล้วก็ยังได้รับสิทธิในการลดหย่อนภาษีด้วยอีกนะครับเพราะฉะนั้นก้อนนี้เนี่ยควรจะต้องกันไว้อีกนะเริ่มเก็บยิ่งเริ่มเก็บเร็วเท่าไหร่ จะยิ่งได้ประโยชน์จาก compound interest ที่ผมบอกไปดอกเบี้ยทบต้นที่ว่าไปเนี่ยลองไปคำนวณดูได้ครับอันนี้ผมคงไม่ได้สอนการคำนวณในคลิปนี้เนาะ เริ่มเก็บเงินตั้งแต่อายุ20กับเริ่มเก็บเงินเมื่ออายุ40โอ้โห ต่างกันเยอะแบบมหาศาลเลยเมื่อมี compound interest หรือดอกเบี้ยทบต้นเข้าไปเป็นปัจจัยนะครับข้อต่อไปครับ ต้องรู้จัก คือการบริหารเงินเนี่ยนะมันก็คงเลี่ยงไม่ได้ที่จะมีหนี้คือยากมากๆใครสักคนที่จะไม่มีหนี้คือใครเขาบอกการไม่มีหนี้เป็นลาภอันประเสริฐเห็นด้วย แต่ไม่ใช่ทุกคนจะสามารถซื้อบ้านซื้อรถได้โดยที่แบบไม่ต้องผ่อนธนาคารถูกไหมครับรอเก็บเงินนะวันนี้อายุ20เก็บเงินไปเรื่อยๆจนอายุ40ค่อยซื้อรถเนี่ย โอ้โหไม่ใช่เรื่องง่ายถูกไหมครับเพราะฉะนั้นการมีเครดิตทางการเงินที่ดีครับแล้วก็ใช้อย่างมีความรับผิดชอบจ่ายให้ตรงเวลานะครับ ใช้เครดิตในเรื่องที่มันเอามาสร้างคุณค่านะฮะ มาสร้างให้เราไปช่วยทำมาหากินได้นะครับหรือบางอย่างอาจจะมีบ้านเนี่ยก็บ้านมันอาจจะไม่ได้ช่วยทำมาหากินแต่มันช่วยให้เราพักผ่อนเพื่อวันรุ่งขึ้นตื่นไปแล้วก็มีแรงไปทำมาหากินได้ใช่ไหมฮะ นั้นก็ การกู้เนี่ยไม่ใช่เรื่องที่เลวร้ายนะครับแต่การกู้มาเพื่อเอามาใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายนี่เป็นเรื่องที่เลวร้ายมาก มันต้องไม่ควรใช้ จ่ายให้เกินตัวโดยเอาหนี้มาเป็น มาเป็นส่วนที่เอาไว้ใช้จ่ายในก้อนแบบนั้นถ้าจะใช้จ่ายบางอย่างเอาความสำราญใส่ตัวผมว่ามีได้บ้างนะแต่มันควรจะเกิดจากเงินที่เราแบบเก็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 บจัดโครงสร้างเรียบร้อยแล้วเหลืออยู่ก้อนเนี้ยนะอาจจะเหลือ500ก็หาความสุขให้อยู่ในแค่500ไม่ใช่ว่าอุ้ยก็ไม่รู้วันพรุ่งนี้ตายหรือเปล่าคือมันก็คิดได้นะแต่ว่า ถ้าเกิดว่าพรุ่งนี้เงินหมดแต่ยังไม่ตายทำไงฮะมันหนักกว่านะครับยังมันดีกว่าว่าเราไม่รู้หรอกจะตายเมื่อไหร่แต่เรามีเงินที่เราเก็บเอาไว้เพื่อจะอย่างน้อย save เอาไว้ตัวเองสักนิดนึงเนี่ยก็ยังดีกว่านะครับ แล้วก็ที่สำคัญการกู้เนี่ยนะฮะก็ต้องเลือกที่จะการใช้เครดิตแล้วกันนะฮะจะเป็นการผ่อนจ่ายอะไรก็ตามจะไปเช่าอะไรก็ตามหรือจะไปกู้เนี่ย ต้องคำนวณเรื่องดอกเบี้ยแล้วก็อัตรา ค่าใช้จ่ายที่มันเหมาะสมกับตัวคุณเองด้วยนะครับเพราะว่า บางอย่างเนี่ยมันอาจจะ ยั่วยวนด้วยแพ็กเกจการผ่อนนะการกู้ระยะยาวแต่พอไปดู ตัวเลขดอกเบี้ยโอ้โห พอคำนวณจริงๆตอนแรกเราเห็นดอกเบี้ย 4% 5% 6% อาจจะรู้สึกไม่เยอะผมแนะนำให้ลองคำนวณดูก่อน กู้รถยนต์เนี่ยหรือกู้บ้านเนี่ยใครกู้บ้านจะรู้ความเจ็บปวดนี้ดีนะครับ กู้บ้านอะสมมุติกู้บ้าน มูลค่า5ล้านบาทอะซื้อบ้าน5ล้านบาทคุณผ่อนเดือนละประมาณ 30,000 เดือนละ 30,000 เนี่ยไปตัดเงินต้นจริงๆแบบ 7,000 อะไรเงี้ยอีก 20,000 กว่าบาทเป็นดอกเบี้ยในช่วงเดือนแรกๆนี่คืออิทธิฤทธิ์ของคำว่า ดอกเบี้ยครับเพราะฉะนั้นจะเลือกกู้เนี่ยดูเรทอัตราดอกเบี้ยที่เหมาะสมด้วย นะครับแล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลที่ผมพูดไปเนี่ยอย่าลืมมันก็ต้องมีบางส่วนนะตัดมาให้รางวัลกับตัวเองบ้างนะครับ คือถ้าเกิดคุณผู้ฟังมีวินัยนะในการใช้เงินดีมากจนโอเค ฉันไม่ต้องมีส่วนที่แบบว่าให้รางวัลกับตัวเองขนาดนั้นก็ได้ฉันก็อยู่ได้อันนี้ผมก็ถือว่าโอเคนะถือว่าเป็นคนเก่งมากๆคนหนึ่งเลยแต่ว่ามันปฏิเสธไม่ได้จริงๆว่าโดยทั่วไปเราก็ต้องมีส่วนหนึ่งนะที่มันก็ต้องเอามา entertain นะของอะไรนะของมันต้องมีเราก็แบบซื้อได้ตามใจอยากที่เราต้องการที่อยากได้บ้างโดยเฉพาะในยุคโซเชียลเนี่ยโอ้โหสารพัดของมันรูปถ่ายวิดีโอเนี่ยสารพัดมายั่วยวนเราตลอดเวลา ก็ทำให้เราแบบเห็นเขามีแล้วก็อยากจะมีบ้างซึ่งมันก็ไม่ผิดฮะ แต่เราต้องบริหารให้ดีครับการให้รางวัลกับตัวเองเนี่ยต้องให้มันเหมาะสมให้มันสมควรแก่ฐานะของตัวเราเองนะครับ ก็ถ้ามีมากก็ใช้มากครับมีมากใช้มากไม่แปลกคนมีเงินเยอะอยากจะซื้อซุปเปอร์คาร์บ้างก็ไม่ถ้าจ่ายไหวก็โอเคนะครับแต่ว่าถ้ามีไม่มากแต่ยังซื้อรถ luxury อย่างเงี้ยผมว่าก็ไม่เห็นด้วยเมื่อก่อนผมตอนทำงานแรกๆเงินเดือนน้อยๆผมใช้แต่รถมือสองครับ นะรถมือสองนี่ไม่ใช่รถมือสองแบบดีๆด้วยนะรถมือสองแบบ กระป๋อกระแป๊นิดนึงอ่ะนะครับเพราะว่าอะไรครับผมเอาค่าใช้จ่ายที่ผมรับได้ต่อเดือนเป็นที่ตั้งแล้วผมค่อยคิดย้อนกลับมาว่ารถ ยี่ห้อไหนคันไหนบ้าง ที่ มัน เหมาะสมกับฐานะผมในตอนนั้นนะแล้วพอผมเงินเดือนขึ้นผมมีรายได้มากขึ้นเนี่ยผมค่อยๆคิดคำนวณว่าโอเคเดี๋ยวจะเปลี่ยนรถแล้วนะว่าจากนี่ผ่อนได้เดือนละ 6,000 ต่อไปผ่อนได้สักเดือนละ 10,000 ไหวแล้วอ่ะก็ไปเทิร์นอย่างเงี้ยดีกว่าแต่ถ้าเกิดว่าในวันที่ผมผ่อนได้ผ่อนไหวแค่ 6,000 นะผมกระโดดไปเอารถคันที่ต้องผ่อนเดือนละ 10,000 เลยนี่โอ้โห มันจะได้ความสุขในวันรับรถนะฮะแต่หลังจากนั้นความทุกข์ล้วนๆทุกวันครับหมุนเงินไม่ทัน นะครับ แล้วก็สุดท้ายของการวางแผนทางการเงินก็คือต้องอย่าหยุดการเรียนรู้นะครับคือโลกของการเงินมันมีความซับซ้อนอย่างยิ่งเลยนะครับ เราอาจจะไม่จำเป็นต้องรู้ทุกอย่างก็ได้ครับแต่ว่าการที่จะสามารถรักษาสถานะทางการเงินที่มั่นคงได้ในโลกปัจจุบันเนี่ย ก็อาจจะที่จะจำเป็นต้องเปิดรับความรู้เรื่องเครื่องมือทางการเงินใหม่ๆให้มันสม่ำเสมอนะครับเพราะมันเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาครับมันติดตามข่าวสารมันรู้เรื่องความเป็นไปของโลกนี้ไปร่วมกันไปฟังคนเก่งๆเขาพูดให้ฟังบ้างเขาจัดการยังไงเนี่ยสิ่งเหล่านี้ก็จะช่วยคุณได้เปรียบคนอื่นๆที่ไม่รู้ในการบริหารการเงินนะที่จะทำให้ ตัวคุณเองเนี่ยมีความยั่งยืนนะโดยที่ไม่ต้องไปวิ่งหาเงินตลอดเวลานะหามาได้เยอะก็ใช้ไปเยอะอย่างเงี้ยนะครับมันก็บางทีการหาเงินเก่งสู้การบริหารเงินเก่งไม่ได้นะครับหาได้เงินได้เยอะสู้บริหารเงินแล้วมันมีสัดส่วนที่เหมาะสมเนี่ยบางทีสู้ไม่ได้เลยนะครับ ก็ฝากไว้นะครับก็ถ้าชอบแล้วก็ติดตามฝากติดตามคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะครับก็ฝากกด subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็ทีมงานแล้วก็ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วมาพบกันใน EP ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ